สาวๆพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อความสวยความงาม ผู้หญิงทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคอยผสมเซรั่มกับโลชั่นต่างๆ ดูวิดีโอของเราเพื่อจะได้รู้เคล็ดลับความสวยงามที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ในวิทยาลัยสวัสดีทุกคน <laughs> ฮ่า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 สวยอะไรขนาดนี้ ฉันควรจะเก็บมันไว้ วิกกี้ดูนี่สิ อุ๊บ หนวดนี่มันอะไร ฉันเหรอ ฉันควรทำยังไงกับมันดี ไม่ต้องห่วง ลองใช้เทปดู คุณคิดว่ามันช่วยได้เหรอ แน่นอน ลองดูสิ แล้วไงต่อ อ้าว ฉันคิดว่ามัน work นะ ได้ผลแน่นอน ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ฉันยินดีจะช่วย แม้กระทั่งตอนออกกำลังกาย ผู้หญิงก็ยังอยากจะสวย พอแล้ว มีใครเห็นไหมเนี่ย ฉันรู้แล้ว ฉันจะทำที่มัดผมจากถุงเท้าอันนี้ วอล่ะ ตอนนี้ทั้งสวยและใส่สบายในเวลาเดียวกัน เธอมาสายอีกแล้ว สวัสดีซูซาน โทษทีไรอัน ฉันเพิ่งทำงานเสร็จ แวะ ฉันไม่อยากจูบเธอ ฉันไม่เข้าใจ มีอะไรเหรอ โอ้ ที่รัก เดี๋ยวฉันจะกลับมาแป๊บนึงนะ ได้เลย อิ้ว ฉันดูเหมือนฉันกำลังว่ายน้ำอยู่เลย ใช่แล้ว ฉันมียาดับกลิ่น ยังไม่หมดอายุ ฉันกลับมาแล้ว ดีเลย ผมขอพูดว่าคุณ perfect ที่นี่สวยจังเลย ใช่ครับ คุณพูดถูก ผมของฉันไม่ปล่อยให้ฉันวาด ใจเย็น อ้าว นี่ เดี๋ยวเราช่วยคุณเอง คุณใช้ไม้บรรทัดพกพาแทนที่มัดผมได้ เสร็จแล้ว มันได้ผลจริงๆด้วย ขอบคุณนะ เอมิลี่ สวัสดี สวัสดี ฉันหิวมากเลย ลิปสติกฉันยังโอเคไหม ฉันก็ต้องการลิปที่ดูสดใสและอิ่มเอิบ ฉันต้องทำไงถึงจะได้เหมือนคุณ ฉันควรกินพริกเหรอ ไม่มีทาง แค่ทามัน เอาล่ะ ช่างมันเถอะ ขอบคุณนะ เก็บไว้เถอะ ทีนี้ดูสิ ว้าว ใช่ ฉันร้อน โอ้ ร้อน มันเจ็บ แคโรล ได้โปรดช่วยฉันที ส่วนนี้สำคัญไหม โอ้ ที่รัก อะไรอยู่บนเล็บคุณน่ะ นี่มันใช่เวลาทำเล็บเหรอ ช่างน่าอายจริงๆ ฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว กาว ดีเลย ทาเลยไหม ฉันยังคงมีเล็บสีขาว ดี เสร็จละ ฉันแก้ปัญหาทั้งหมดได้แล้ว นี่มันกลิ่นอะไรอะ ไหนเอาเล็บคุณมาดูสิ ทำได้ดี เธอเป็นนักกีฬา ฉันจะมีหุ่นอย่างเธอได้ยังไง ฉันต้องทำสควอตมากขึ้นละ เข้าใจละ นั่นคือสิ่งที่ฉันควรทำ อ่า เดี๋ยวก่อน ฉันมีไอเดีย ตอนนี้ขอฉันดูก่อนว่าใครเจ๋งกว่ากัน ว้าว เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง มันไม่แฟร์เลย สวัสดีซูซาน สวัสดีเจส โอ้ไม่ ฉันทำถุงน่องขาด สาวน้อยผู้น่าสงสาร เดี๋ยวก่อน ฉันมีปากกาเน้นข้อความ ขอบคุณนะ ตอนนี้มันไม่เป็นที่สังเกตแล้ว เก็บมันไว้ เผื่อไว้นะ ขอบคุณ อ้า วิกกี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงร้องไห้ นั่นอะไรน่ะ ฉันกินของหวานเยอะไป ดูหน้าฉันสิ ว้าว อ่า เราควรทำอะไรอย่างหนึ่งตอนนี้เลย ฉันมีไอเดีย เราจะซ่อนทุกอย่างไว้ เสร็จแล้ว ดูสิ ว้าว เจ๋ง ตอนนี้ก็ไปกันเลย สวัสดีเจส สวัสดีเจคอบ วันนี้คุณดูดีมากเลย โอ้ สายเสื้อในของฉัน ขอบคุณนะ งั้นผมมาที่นี่เพื่อถามคุณว่าคุณเป็นไงบ้าง ฉันสบายดี โอ้ ดินสอตก ฉันต้องเก็บมัน คลิปเหรอ ฉันมีไอเดีย มันจะสบายขึ้นสำหรับฉันตอนนี้ นี่ไง คุณเตรียมตัวสอบหรือยัง ใช่ ฉันกำลังพยายาม บางครั้งการแต่งหน้าแบบเรียบง่ายแต่ดูเหมือนมีเวทมนต์จริงๆ ฉันไม่มีเวลาจะแต่งหน้าแล้ว ดีแล้ว เธอไม่จำเป็นต้องแต่งหรอก แค่นี้ก็พอแล้ว เธอซ่อนช่างแต่งหน้าไว้ในนั้นเหรอ ฉันเชื่อว่าต้องเป็นตู้วิเศษแน่นอน ฉันรู้สึกป่วยและเหนื่อยกับการเรียน ฉันแต่งหน้าทาปากดีกว่า แหมฉันก็อยากได้ลิปสวยๆเหมือนกัน ฉันมีไอเดีย กาวแท่งจะเป็นรองพื้น ส่วนตอนนี้ก็ใส่กากเพชรลงไปเลย คุณชอบการแต่งหน้านี้ไหม ว้าว มันดีกว่าของฉันอีก ว้าว เรามีปาร์ตี้ เย้ แต่ว่าเรื่องแต่งหน้าล่ะ ฉันรู้ว่าต้องทำไง ดินสอจะใช้แทนเครื่องสำอางของเรา มันเริ่มกันเลย มาทำมันกัน ฉันจะใช้สีแดงแทนลิปสติกของฉัน และฉันต้องการทาตาสีสว่างๆ และคุณรู้เคล็ดลับอะไรบ้าง บอกเราได้ในคอมเมนต์ มัน work จริงๆ พวกเราจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในงาน ฉันจะไม่พลาดช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจนี้ วันนี้ฉันอยู่ในโซน ดอกไม้พวกนี้ดูสวยมากๆเลย เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น โอ้ ไม่นะ ฉันวาดรอยสักนี้ได้ด้วย นี่จะเป็นผลงาน masterpiece เอมิลี่ ดูนี่สิ มาดูสมจริงมาก เจ๋งไปเลย ฉันต้องการมันเหมือนกัน วาดให้ฉันหน่อยได้โปรด ได้เลย ส่งมือมา เดี๋ยวฉันจะลองดู เราเรียนมานานเท่าไหร่แล้ว แต่งหน้าทาปากดีกว่า เกิดอะไรขึ้นกับผิวของเรา มันแห้งมาก ฉันควรทำไง ฉันควรเอามันออกไปไหม เธอกำลังทำอะไรนะ แค่ทามันด้วยลิปบาล์ม นี่จะเห็นไหม ทุกอย่างโอเคแล้ว ว้าว มันดีขึ้นมากเลย ใช่ไหม จริงด้วย มันแห้งตลอดเลย สาวน้อยผู้น่าสงสาร ผู้หญิงทุกคนก็มีสถานการณ์คล้ายๆกัน ถึงเวลาที่จะไปเรียนแล้ว โอ้ไม่ เป็นสิวอะไรตอนนี้ มันเจ็บ เร็วเข้า ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง ฉันมีอะไรบ้างนะ นั่นใช้ไม่ได้ โอ้ ใช่ แว่นตา ไม่ รีโมทคอนโทรลเหรอ ฉันต้องมีเยอะกว่านี้ ฉันมีไอเดีย อย่างกับสไตลิสต์ที่คาดผมนี่จะช่วยฉันในสถานการณ์นี้แหละ ได้ ซี เหรอ โอ้ไม่ ฉันก็ได้เกรดไม่ดีเหมือนกัน ส่วนฉันได้ เอ เธอทำอย่างนั้นตลอดได้ไงอ่ะ เธอจะต้องทำตัวเรียบร้อยมากขึ้น อย่างน้อยก็ในห้องเรียน และตอนนี้ฉันก็พร้อมจะไปปาร์ตี้แล้ว ดูดีขึ้น คุณชอบวิดีโอนี้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน